รีบเช็คด่วน หากยังทำพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ เสี่ยงอายุสั้น เลิกทำซะ ก่อนจะสายเกินแก้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่ ก็มีอยู่หลายปัจจัยด้วยกัน ยิ่งในปัจจุบันดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อม และสภาพอากาศต่างก็รายล้อมไปด้วยมลพิษมากมาย เพราะด้วยแบบนี้จึงทำให้ผู้คนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ทั้งเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่รู้หรือไม่คะว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เราเผลอทำกันเป็นประจำนั้น ก็มีผลต่อสุขภาพด้วย วันนี้สุดติ่งจึงได้นำพฤติกรรมที่ควรเลี่ยงมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เพราะถ้าหากยังทำพฤติกรรมเหล่านี้อยู่บ่อยๆ นั่นก็จะทำให้มีสุขภาพที่ไม่ดีได้ และที่สำคัญเสี่ยงอายุสั้นด้วย ว่าแต่พฤติกรรมเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง มาเช็คกันค่ะ หนึ่ง ทานอาหารร้อนจัด เมื่อพูดถึงอาหารร้อนจัดหลายคนชอบทานมากในช่วงหน้าหนาว เพราะอาหารที่ร้อนมากๆ พอกินเข้าไปจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกอบอุ่นขึ้น แต่ทว่าอาหารประเภทที่เป็นเครื่องดื่มร้อนๆอย่างกาแฟ ชา ไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือหนาวก็ชอบดื่มกันเป็นประจำใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วอาหารและเครื่องดื่มที่ร้อนก็สามารถทานได้ เพียงแต่ว่าอย่ากินในรูปแบบที่ร้อนมากจนเกินไป เพราะนั่นจะทำให้ลิ้นและปากทำงานหนักและยังทำให้เกิดแผลผุพองได้ อีกทั้งเซลล์ต่างๆในลำไส้ก็จะเกิดการอักเสบ นั่นก็จะส่งผลทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรือเกิดอาการท้องเสียได้ และยิ่งถ้าหากทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่ร้อนจัดเป็นประจำ เซลล์ก็จะถูกทำลายบ่อยๆ และเซลล์นั้นก็จะถูกสร้างขึ้นมาทดแทน แต่ถ้าหากเซลล์สร้างขึ้นมามากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นเนื้องอกและติดเชื้อจนเป็นมะเร็งได้ ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีควรดื่มและทานอาหารที่ไม่ร้อนมากจนเกินไป รอให้อุ่นๆแล้วค่อยทานจะดีกว่าค่ะ สอง ชอบทานอาหารรสเค็ม อาหารที่มีรสเค็มก็เปรียบเสมือนเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง ที่เร่งการผลิตสารโดปามีน ซึ่งสารชนิดนี้เป็นสารเคมีที่อยู่ในสมอง โดยจะส่งผลต่ออารมณ์ อีกทั้งยังทำให้เกิดความรู้สึกอยากกินอาหาร ซึ่งผู้ที่ติดอาหารรสเค็ม นั่นก็เป็นสาเหตุทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำหนักเกิน หรือโรคอ้วนได้ง่ายๆ ยิ่งถ้าหากกินอาหารที่มีรสเค็มเป็นประจำทุกวัน ก็ยิ่งทำให้ร่างกายเสี่ยงที่จะได้รับโซเดียมมากเกินไป โดยเฉพาะอาหารประเภทแปรรูป จะเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูง และเมื่อโซเดียมในร่างกายมีมาก นั่นก็จะทำให้เกิดอาการคอแห้ง กระหายน้ำ ปวดหัว อารมณ์หงุดหงิด ร่างกายบวม และมีความดันโลหิตสูง ผลที่ตามมาก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ดังนั้นไม่ควรกินอาหารที่มีรสเค็มนะคะ เลี่ยงได้ก็จะดีต่อสุขภาพมากที่สุดค่ะ การตากแดดที่แรงจัดเป็นประจำ นั่นก็จะส่งผลกระทบต่อผิวหนังโดยตรง ทั้งก่อให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆ อีกทั้งยังทำให้เกิดอาการผิวไหม้ เสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนัง เพราะสืบเนื่องจากรังสี ยู วี จากแสงแดด จะไปกระตุ้นผิวหนังจนก่อให้เกิดเป็นมะเร็ง อีกทั้งความเข้มข้นของแสง ยู วี ยังมีผลกระทบต่อเยื่อบุตาขาว ที่สร้างสารประเภทโปรตีนและไขมันมากกว่าปกติ จึงทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต้อลมและต้อเนื้อกับดวงตาได้ สี่ กลั้นปัสสาวะ การกลั้นปัสสาวะนานเกินไป นั่นก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ และนำมาซึ่งการเกิดโรคต่างๆได้ อาทิ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ สืบเนื่องจากเชื้อโรคจากภายนอกร่างกายจะเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะ และทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นได้ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่กลั้นปัสสาวะนานเกินไป ก็จะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อย แสบ ขัด และอาจจะปัสสาวะเป็นเลือดได้ และไม่เพียงเท่านั้น การกลั้นปัสสาวะนาน ยังทำให้มีความเสี่ยงกรวยไตอักเสบได้ เพราะการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง ถ้าหากติดเชื้อในขั้นที่รุนแรง หรือในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ จะทำให้เกิดการติดเชื้อลุกลามไปที่ไต จนทำให้เกิดอาการกรวยไตอักเสบได้ โดยอาการจะมีไข้สูง ปวดเอว ปัสสาวะขุ่น และมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะจะดีที่สุดต่อสุขภาพนะคะ ห้า นอนดึก การนอนดึกอย่างต่อเนื่อง นั่นอาจจะเป็นต้นเหตุที่นำมาซึ่งโรคต่างๆในอนาคต และโรคที่มักมาพร้อมกับการนอนดึกก็คือ โรคหัวใจ เพราะร่างกายจะหลั่งสารโปรตีนออกมาในตอนตื่น และจะผลิตโปรตีนออกมาซ้ำๆจนโปรตีนเหล่านั้นไปเกาะตามหลอดเลือดหัวใจ ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน อีกทั้งร่างกายยังจำเป็นที่จะต้องใช้อินซูลินในการดูดซึมน้ำตาลในเลือด เมื่อนอนดึกก็จะทำให้ร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ จนทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น จึงมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน และการนอนดึกยังส่งผลต่ออารมณ์ ทำให้มีความคิดเชิงลบมากกว่าที่เคยเป็น กลายเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ การนอนดึกจึงทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า และการนอนน้อยจะกระตุ้นให้รู้สึกหิวอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูง จึงทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนได้อีกด้วยค่ะ หก เครียด ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญของการทำลายสุขภาพ เพราะความเครียดเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง ซึ่งคนที่อยู่ในภาวะเครียด โอกาสที่จะเกิดความดันโลหิตสูงมีมากกว่าคนปกติถึงสองเท่า อีกทั้งยังเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เพราะความเครียดจะส่งผลต่อเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ ทำให้เสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตามมา รวมถึงทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีโอกาสที่จะเกิดหัวใจวายสูง และไม่เพียงเท่านั้นความเครียดเมื่อสะสมไว้เป็นเวลานานๆ ร่างกายก็จะหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหารออกมามากกว่าปกติ ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการท้องอืด ลำไส้แปรปรวน และกรดไหลย้อนได้ อีกทั้งความเครียดยังเป็นต้นเหตุของโรคนอนไม่หลับ โรคไมเกรน โรคออฟฟิศซินโดรม และโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ เจ็ด สูบบุหรี่และดื่มสุรา ทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าการสูบบุหรี่และการดื่มสุราเป็นการทำร้ายสุขภาพ ซึ่งโทษของการสูบบุหรี่ก็คือเสี่ยงที่จะเกิดโรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ โรคระบบทางเดินอาหาร โรคระบบทางเดินปัสสาวะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และหญิงตั้งครรภ์ที่สูบบุหรี่ยังเสี่ยงแท้งและลูกในครรภ์เสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้สำหรับโทษของการดื่มสุราก็คือมีโทษต่อสมอง ระบบประสาทส่วนปลาย มีผลต่อระบบทางเดินอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ระบบหัวใจและหลอดเลือด มีผลต่อเม็ดเลือดแดง มีอัตราการเกิดโรคมะเร็งตามอวัยวะส่วนต่างๆ และทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายและอวัยวะสืบพันธุ์อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ